สีเงินนะคะในวันนี้ว่าด้วยเรื่องควายความเร็วสูงนะคะมาดูการ์ตูนการเมืองกันดีกว่าค่ะ
ครับโอ้โห พี่อาร์มหันมาทางนี้เต็มๆเลย
อะไรนะคะ
พี่อาร์มหันมาทางนี้เต็มๆเลยว่ากันด้วยเรื่องควาย
ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันอ่า
เดี๋ยวว่ากันนะคะมาดูการ์ตูนการเมืองก่อนค่ะแนวหน้าการ์ตูนพจน์นะคะเป็นภาพภาพหนึ่งที่คล้ายๆเดอะฮักเลยจำได้ไหมมนุษย์จอมพลังตัวสีเขียวแต่นี้ไม่ใช่นะคะเป็นมนุษย์จอมพลังเหมือนกันแหละแต่ดูเหมือนที่หัวเนี่ยจะมีระเบิดเวลาอยู่นะคะกำลังโมโหไฟกำลังลุกเลยค่ะแล้วก็มีคำพูดที่ออกมาว่าอย่าเสือกเรื่องทรงผมกูนะไอชิบหายอิจฉาเสื้อกูเหรอแค่กินหมูกระทะตอนเย็นไม่ได้ไปเผาบ้านมึงนะคะ
อืม
แนวหน้าการ์ตูนพจน์เนี่ยบอกเอาไว้ว่าเห็นเหลืองๆมาสิบแปดปีศึกวันเดียวกลายร่างเป็นมนุษย์เขียวไปซะแล้วหลวงพี
อื่ มไม่ก็อย่างที่บอกไงว่า
อืม
ความเป็นตัวตนของเขาอ่ะ มันก็ออกมาเรื่อยๆ เราก็ได้เห็นกันใช่ไหมอ่า
พอศึกวันเดียวนะคะ
ก็มีคนพูดถึงเยอะอย่างอีกภาพหนึ่งฮะ
อีกภาพหนึ่งกูว่าแล้วบัญชาคามิน เอส ที วี ผู้จัดการเป็นภาพของชายคนหนึ่งหน้าเหลี่ยมๆหน่อยนะคะทำท่าเหมือนน้องตุ๊กแกที่อยู่ทางขวาเหมือนกันแต่ว่าชายคนนี้ที่กำลังเหมือนเกาะเนี่ยพูดมาว่าผมไม่ได้เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ม็อบล้มเจ้านะเจ้าตุ๊กแกก็เลยมีเสียงมาเล็กๆว่ากินปูนเข้าไปละสิกูว่าแล้วบัญชาคามินร้อนท้องค่ะอื
อื
ม
มตุ๊กแกแซวเลยนะ
ตุ๊กแกยังแซวเลยทำท่าเหมือนกันด้วย
กินปูนเข้าไปละสิใช่ป่ะอ่าเพราะก่อนหน้านี้ก็เอามาออกมาเคลื่อนไหวอีกชี้แจงยาวเหยียดเลยว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ท่อนำเลี้ยงนั่นนู่นนี่นะฮะ อ่าคุณผู้ชมครับดูเรื่องของโพลการที่จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยนิดาโพลเนี่ยเขาสำรวจมาแล้วนะ เจ็ดแปด ครั้งครั้งนี้เนี่ยครั้งที่แปดแล้วนะครับก็เผยผลสำรวจออกมาครับปรากฏว่าอันดับหนึ่งนะฮะ ร้อยละ สามสิบสี่จุดสามเจ็ด ระบุว่าเป็นดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์นี่ อันดับสองครับร้อยละ สิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด นะครับเป็นพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าคนเก่านะครับอันดับสามเนี่ยร้อยละ สิบเอ็ดจุดหกแปด บอกว่ายังไม่ตัดสินใจอันดับสี่เนี่ยบอกว่าเป็นผู้สมัครจากคณะก้าวหน้าหรือพรรคก้าวไกลอันดับห้าเป็นผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย อันดับหกเนี่ยบอกว่าเป็นนางสาวรสนาโตสิตระกูล นี่ฮะไล่เรียงกันมาประมาณนี้ซึ่งพอเราดู เปรียบเทียบเนี่ยกับผลการสำรวจนะฮะครั้งที่เจ็ดของนิดาโพลนะครับพบว่าผู้ที่ระบุว่า ตัดยังไม่ตัดสินใจเนี่ยผู้สมัครจากคณะก้าวหน้าหรือพรรคก้าวไกลนางสาวรสนาโตสิตระกูลผู้สมัครจากพรรคกล้าและนายสกลทีพัทยกุลเนี่ยมีสัดส่วนลดลงนะครับในขณะที่ผู้ว่าขอไปครับในขณะที่ระบุว่าดร.ชัชชาติเนี่ยกับพลตำรวจเอกอัศวินผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย แล้วก็ดร.สุชัชวีไปลงคะแนนเนี่ยไม่เลือก ผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐและจะไม่ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น ตามกราฟนะฮะตามกราฟที่ ออกมา ของนิด้าโพลคือก็มีการเปรียบเทียบกันระหว่างครั้งที่เจ็ดแล้วก็ครั้งที่แปดเนี่ยนะครับที่มันก็สวิงสวิงกันอยู่เนี่ยฮะ
ค่ะ ก็ต้องดูเหมือนกันเพราะว่าชื่อล่าสุดนะคะคือคุณณรงค์ศักดิ์ก็มีชื่อเหมือนกันผู้ว่าปทุมธานีตอนนี้หรือว่าที่เรารู้จักผู้ว่าหมูป่า
อืม
เป็นแหล่งข่าวนะคะจากพลังประชารัฐที่เขาก็รายงานกันแล้วค่ะว่าตอนนี้พรรคเตรียมที่จะประกาศส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ
ครับ
เบื้องต้นก็มีชื่อของผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ดำรงตำแหน่งตอนนี้คือเป็นผู้ว่าราชการอยู่ที่ปทุมธานีนะคะมาลงในนามพรรคค่ะซึ่งเท่าที่มีการหารือกันเนี่ยผู้ว่าหมูป่าพร้อมที่จะลงในนามพรรคประชาพลังประชารัฐด้วยนะคะอันนี้เป็นแหล่งข่าวรายงานนะคะแต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีผู้เสนอให้ส่งพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าปัจจุบันหลังจากที่อดีตผบตรพลตำรวจเอกจักรทิพย์ถอนตัวออกไปค่ะซึ่งทางพรรคก็ได้เจรจาทาบทามผู้ที่มีชื่อเสียงหลายคนแล้วค่ะ
ครับ
และในที่สุดผู้ใหญ่ในพรรคตัดสินใจที่จะส่งผู้ว่าหมูป่าเนี่ยลงสมัครในนามพรรคเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวจะประกาศเป็นทางการนะคะส่วนเหตุผลที่ทางพรรคพลังประชารัฐเลือกผู้ว่าหมูป่าเพราะบอกว่ามองว่าน่าจะเป็นคนใหม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในขณะที่พลตำรวจเอกอัศวินอาจจะถูกมองว่าเป็นคนเก่าหรือเปล่าภาพลักษณ์อาจจะดูไม่ค่อยเปรี้ยงป้างมากนักนะคะ
อืม
เมื่อวานนี้ค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้เจอผู้สื่อข่าวนะคะผู้สื่อข่าวก็ถามประเด็นนี้เหมือนกันที่จะส่ง คนผู้ว่าปทุมธานีผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เนี่ยลงนะคะไม่ตอบค่ะปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ไม่ได้สนใจคำถามเลยแล้วก็เดินไปขึ้นรถไปกลับทันทีเลยค่ะ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้พูดอะไรเลย
คือย้ำว่า ข้อมูลที่รายงานตอนแรกเนี่ยมันคือ รายงานข่าวจากแหล่งข่าวภายในพรรคพลังประชารัฐเขาขอสงวนเอาไว้แล้วกันก็ว่ากันว่าอย่างนั้นว่าน่าจะไปจิ้มเอาผู้ว่า
ค่ะ
ณรงค์ศักดิ์นะฮะผู้ว่าหมูป่าเนี่ย มาลงชิงผู้ว่ากทม พูดง่ายๆตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาผู้ว่าหมูป่ามาเนี่ยก็จะเป็นคู่แข่งคนสำคัญของดร.ชัชชาติ คุณผู้ชมก็ลอง พิจารณากันดูฮะว่าถ้าเกิดว่าสองคนนี้เนี่ย มาลงแข่งขันกันในสนามผู้ว่ากทมจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคนกทมส่วนใหญ่เนี่ย จะเลือกใคร แต่คือตอนนี้โพลที่นิด้าโพลเนี่ยสำรวจออกมามันยังไม่มีชื่อของผู้ว่านรงศักดิ์ไงฮะเขาสำรวจครั้งที่แปดอยู่เนี่ย
อืมใช่ค่ะ
มันยังไม่มีมันยังไม่มีการพูดถึงชื่อของผู้ว่านรงศักดิ์เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาสำรวจครั้งที่เก้าเนี่ย ก็ไม่แน่ว่าจะมีชื่อของผู้ว่านรงศักดิ์เนี่ยนะฮะผู้ว่าหมูป่าเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองไหมคือตอนนี้มีสี่ท่านเนี้ยที่เรียกว่าน่าจะเป็นชื่อในข่าวบ่อยสุดคุณชัชชาติเนี่ยดรสุชัชวีพลตำรวจเอกอัศวิน แล้วก็มีผู้ว่านรงศักดิ์
ก็รอดู
สี่คน
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไม่มีสิทธิ์นะฮะแต่หมายถึงว่าคนที่เป็นบิ๊กเนมหน่อยในข่าวตอนนี้
ตัวเก่งๆที่เป็นชื่อที่เป็นที่รู้จักด้วยก็มีการคาดการณ์เหมือนกันว่าน่าจะเปิดรับสมัครผู้ว่ากรุงเทพอ่ะสักช่วงประมาณมีนาคมปีหน้าแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสักประมาณเมษายนปีหกห้าค่ะ
เออ อืม ใช่แล้วนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวเขาก็เลยไปถามถามคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานซึ่งก็เป็นคนของทางพรรคพลังประชารัฐคุณสุชาติเนี่ยเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยก็กระแสข่าวที่ออกมาเนี่ยคุณสุชาติก็บอกว่า
อ่ะ
เป็นแค่กระแสนะยังไม่ได้รับการยืนยันจากใครทั้งสิ้นต้องดูมติคณะกรรมการบริหารพรรคตนเนี่ยเป็นแค่หนึ่งเสียงและไม่ชำนาญพื้นที่กทมจะไปไปแสดงความคิดเห็นอะไรมากเนี่ยเราเองก็ลำบากฟังดูฮะ
รัฐมนตรีคะเห็นเห็นเรื่องยกร่างกฎหมายลูกค่ะทำมาเป็นมติของวิปรัฐบาลแล้วค่ะไอ้เรื่องของวิธีคิดคะแนนปาร์ตี้ลิสต์อะไรเงี้ยแต่ดูเหมือนพรรคพรรคเล็กเขาอาจจะยังไม่เห็นด้วยค่ะบางพรรค
มันต้องคุยในเรื่องกรรมาธิการในส่วนของกรรมาธิการซึ่งเขาคัดกันมาเลือกกันมาแล้วไอ้เราในอยู่ตอนนี้เราอยู่ผมเองเป็นสสด้วยขาหนึ่งส่วนหนึ่งเป็นฝ่ายบริหารจริงแต่ผมไม่ได้อยู่ในกรรมาธิการ แต่แล้วอีกอย่างหนึ่งพอเรามาเป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยเราจะลงไป ไปดูของฝ่ายนิติบัญญัติมันก็มันก็อะไรยังไงอยู่แล้วก็ปล่อยให้เขาว่าไป อันนั้นเป็นเรื่องของสภา
อืมนี่คุณสุชาติก็ประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับว่าถ้าถามว่ามีโอกาสไหมที่นายณรงค์ศักดิ์เนี่ยจะมาเป็นผู้ว่ากทมหรือว่ามาลงสมัครให้กับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับคุณสุชาติก็ย้ำว่าการเมืองไม่มีอะไรแน่นอนต้องดูว่าสถานการณ์การเมืองวันนี้ แล้วก็วันข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็รอดูกันอีกทีหนึ่งมีคุณผู้ชมคอมเมนต์ถามเอาแล้วบิ๊กแป๊ะหายไปไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้พลังประชารัฐรู้สึกจะเปิดตัวมาเนี่ยคือ บิ๊กแป๊ะจะเป็นบิ๊กแป๊ะจะเป็นแคนดิเดตใช่ไหมแล้วสุดท้ายก็มีข่าวว่าก็ก็ยอมก็ถอยไปก็
อดีตผบตรเลย
เอาอย่างนี้ละกันตามที่เป็นข่าวกันมาแหล่งข่าวเขาก็บอกว่าก็เป็นการหลบทางให้กันเอง ภายใน พรรคพลังประชารัฐ
ใช่ค่ะ
ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะก็เลือกคนที่จะสนับสนุนลงชิงผู้ว่ากทมคือเอาเป็นว่าทุกอย่างทุกคนเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็มีคนที่เคารพนับถือคนเดียวกันใจความประมาณนี้ไม่อยากจะผิดใจกัน
จะได้ไม่แย่งกันเองด้วย มาดูทางฝั่งประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์เดี๋ยวเขาจะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคกัน
อ่า
สิบสาม กันยาค่ะเรื่องนี้หัวหน้าพรรคอย่างคุณจุรินทร์ก็บอกเอาไว้ว่าจะส่งใครลงชิงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครให้รอผลสรุปในวันที่ สิบสาม ธันวาคมเพราะว่าจะสรุปตัวบุคคลนะคะและที่จะส่งให้ลงสมัครชิงผู้ว่ากรุงเทพในนามพรรคแต่ตอนนี้เองคุณจุรินทร์บอกว่ายังไม่ก้าวล่วงพรรคการเมืองอื่นๆนะว่าเขาจะส่งใครเป็นผู้สมัครทั้งในนามพรรคในนามอิสระค่ะ อีกหนึ่งการเลือกตั้งก็คือความพร้อมของการส่งผู้สมัครสมาชิกสกห้าสิบเขตในกรุงเทพเหมือนกันคุณจุรินทร์บอกเอาไว้ว่าพรรคเนี่ยได้กำหนดผู้สมัครครบหมดแล้วค่ะรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะผู้สมัครของพรรคได้ลงพื้นที่ร่วมกับสสอดีตสสของพรรคต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ฝั่งของประชาธิปัตย์ค่ะ
อืม
ฝั่งของก้าวไกลก้าวไกลเองนะคะคุณณัชชาค่ะสสกรุงเทพแล้วก็เป็นโฆษกพรรคก้าวไกลก็พูดถึงความพร้อมในการคัดสรรผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพเหมือนกันว่าณตอนนี้มีรายชื่อผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพแล้วและก็ทำงานอยู่ในทีมนโยบายของกทมด้วยนะแต่คุยกันในทีมแคมเปญว่าจะเปิดตัวนโยบายก่อนค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการทำนโยบายซึ่งแล้วเสร็จไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะหลังจากนี้ถึงจะประกาศตัวว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพนะคะแล้วก็มีแนวทางว่าจะเอานโยบายเข้าสู้กับคนกทมเพราะอยากจะเห็นความต้องการของคนกทมเป็นแบบไหนก่อนนโยบายของเราจะตอบโจทย์หรือไม่ไม่อยากไปชูตัวบุคคลว่าเป็นคนเด่นคนดังอยู่ในวงกว้างวงการการเมืองหรือไม่อย่างไรหรืออยู่ในข้าราชการตำแหน่งสูงหรือไม่แล้วเข้ามาโดยใช้บุคคลเป็นที่ตั้งค่ะอยากจะพูดเรื่องนโยบายมากกว่าค่ะ
อ๋อเน้นเน้นที่นโยบาย ไม่เน้นที่ตัวบุคคล
เน้นที่นโยบาย เขามีสโลแกนด้วยนะใหม่ชัดโดน
อ๋อ อ๋อที่นายพิธาหัวหน้าพรรคพูดก่อนหน้านี้ใช่ไหม เออแต่แต่เอาแต่พูดถึงเวลาลงแข่งขันสนามเนี่ยสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะกับสนามสนามเลือกตั้งอบจอบตอย่างเงี้ย ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะแพ้แบบแลนสไลด์อ่ะอ่า รอบนี้มาผู้ว่ากทมไม่รู้จะแลนสไลด์ด้วยหรือเปล่านะฮะ แต่เขาบอกว่าเขาชูที่นโยบาย
ค่ะ
นโยบายเป็นหลักทีนี้เนี่ยคือคือคุณณัชชาเนี่ยยังพูดอีกว่าคือก่อนหน้านี้นายกก็ให้สัมภาษณ์ให้ข่าวบอกว่าการที่จะกำหนดวันเลือกตั้งผู้ว่ากทมได้เนี่ยคือต้องต้องดูความเหมาะสมของสถานการณ์บ้านเมือง คุณณัชชาเนี่ยบอกแบบนี้ฮะบอกว่าอุ้ยนายที่นายกพูดเนี่ยไม่จริงหรอก รอให้ตัวเองมีแต้มต่อมากกว่านี่แล้วก็เคลียร์ปัญหาในพรรคพลังประชารัฐเหมือนเป็นการเปิดทางเคลียร์ทางเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเกิดว่าภายในพรรคเรียบร้อยแล้วตัวเองมีโอกาสที่จะมีแต้มต่อมีสถานการณ์ที่มันจะพร้อมที่จะทำให้ได้ คะแนนมากขึ้นเดี๋ยวเขาก็กำหนดวันเลือกตั้งเองคุณณัชชามองมุมนี้ เขามองอย่างนี้ว่าเป็นเรื่องของพลังประชารัฐนั่นแหละว่าเขายังเคลียร์กันไม่จบก็เลยไม่กำหนดวันเลือกตั้งสักทีหนึ่ง นะฮะ
อ่ะ